สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้ากล่องอเนกประสงค์นะครับ เป็นจากยี่ห้อ Budi นะครับ ก็มาดูตัวกล่องเลยนะครับ ยี่ห้อนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า Budi นะครับ ตามที่เห็นข้างกล่องนี้เลย นี่ผมสั่งมาจากเมืองจีนนะครับ ก็รูปทรงเป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะกล่องกันดู กล่องข้างในนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์แท่งๆนี้อันหนึ่งนะครับ สีดำ สีดำด้านนะครับ แล้วก็มีเจ้าสายให้นะครับ แล้วก็เป็นคู่มือให้นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันนะครับ แต่กล่องที่ส่งมาให้ผมคือกล่องยับเยินมากนะครับ กล่องเบี้ยวเยอะเลย ยับนะครับ อาจจะไม่เป็นไรครับ แต่อุปกรณ์ข้างในไม่เสียหาย พอเช็คก็โอเคแล้ว มาดูเจ้าตัวกล่องเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขียนว่า Budi นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการเอาออก ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ดันตรงนี้ดันทางนี้ออกมาครับ พลิกออกมา ตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นที่ใส่อุปกรณ์นะครับ ก็ตรงนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า ใส่พวก เอส ดี card ไปได้นะครับ ก็สองช่องสำหรับใส่ Nano SIM นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับใส่ เอส ดี card นะครับ ก้อนนี้เป็นหัวแปลง หัวแปลงนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี T ยู เอส บี C to Lightning นะครับ หนึ่งอัน ยู เอส บี C to Micro ยู เอส บี นะครับ หนึ่งอัน ยู เอส บี C to ยู เอส บี เอ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีตัวเข็มจิ้มซิมนะครับ หรือตัว eject sim นะครับ ให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีสายให้หนึ่งเส้นนะครับ สายนี้ก็ยาวตามกล่องที่ระบุไว้ สิบแปด เซนนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นตัวนี้เป็น card reader ได้ด้วยนะครับ จะมีจะเห็นได้ว่ามีช่อง เสียบตรงนี้นะครับ เป็น card reader นะครับ เสียบลงไปแล้วก็ ตัวนี้เป็นสาย เสียบอย่างนี้นะครับ ก็เสียบการ์ดลงไป เสียบการ์ดลงไปนะครับ แล้วสำหรับอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเสียบเข้ามือถือนะครับ เป็น card reader ได้ มากไปกว่านั้น ตัวนี้สามารถเป็น ที่ตั้งมือถือได้นะครับ วิธีการก็คือ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ดึงออกมานะครับ ตัวนี้ก็สามารถ วางมือถือได้นะครับ จะวางมือถือในในแบบนี้นะครับ หรือแนวตั้งแบบนี้ประมาณอย่างนี้นะครับ รูปแบบการวาง แล้วก็ สายที่ให้มานะครับ อันนี้เป็นสามารถ รองรับการ โอนถ่ายข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วนะครับ ก็ผมลองทดสอบดูแล้วก็ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ
ตอนนี้ผมจะทำการทดสอบสายเจ้าตัว Budi ที่ให้มานะครับ ตอนนี้ผมต่อกับ มือถือ Samsung Galaxy เอส สิบ นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์แบบ fast charge นะครับ นี้สายที่แถมมาให้นะครับ ผมแปลงเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ มาลองเสียบกันเลย จะเห็นได้ว่าเป็นแบบ fast charge นะครับ ขึ้นอยู่ เก้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์กว่าๆนะครับ ถ้าลองดึงสายนี้ออก ก็จะเป็นประมาณ ห้า โวลต์นะครับ
ก็มาสรุป เจ้าฟังก์ชันของตัวนี้นะครับว่าทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นที่วางมือถือนะครับ อย่างที่สอง เป็นช่อง เป็นที่สำหรับเก็บพวก เอส ดี card หรือว่า พวก หน่วยความจำ Memory Card นะครับ ก็ใส่สอง สอง Nano SIM ได้ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับ ก็มีสายชาร์จให้ แล้วก็มีหัวแปลงเนี่ยแปลงได้ทุกประเภทเลยครับ ทั้งต้องเป็น Android iOS หรือว่าจะต่อเข้าคอมพิวเตอร์ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีตัวเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่หลายๆคนมักจะทำหายเวลา ใช้นะครับ เพราะว่ามันเล็กนิดเดียวแล้วครับ แล้วก็เบามาก ก็ถามหลับถามว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักเดินทางแน่นอนนะครับ คนที่เดินทางบ่อยๆ เพราะตัวนี้ครบทุกอย่างนะครับ มีสายชาร์จได้ทั้ง iOS Android ทุกประเภทเลย แถมมีเข็มจิ้มซิมให้ มีช่องใส่ซิมให้นะครับสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศ เราจิ้มซิมออกมาแล้วก็ใส่พวก sim to file หรือว่า Inter ซิมหรือว่าอะไรซิมต่างประเทศนะครับ เราก็สามารถซิมประเทศไทย เก็บไว้ในช่องนี้ได้นะครับ เก็บไว้ในช่องนี้ได้ แต่ที่ยังขาดอยู่ก็คือพวกหัวเป็นอะแดปเตอร์แปลงซิมนะครับ ซิมแปลงจากนาโนซิมเป็น ซิมอันใหญ่หรือว่าเป็นไมโครซิมนะครับไอตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ยังป้องกันการหายของ เจ้าตัวนี้นะครับ eject sim ที่ว่าไป คือตัวนี้เรา จะหมดปัญหานะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในกล่อง แล้วก็ไม่ต้องพกสายให้เยอะนะครับ ตัวนี้ คุมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบอะไรเบาๆนะครับ อันนี้เบามากนะครับ เล็กด้วยนะครับ ดูผมกำนิดเดียวนะครับ สามารถพกพาได้ง่ายไม่กินที่นะครับ ที่สำคัญตัวนี้ราคาแค่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ที่ผมซื้อมา สามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น โดยเฉพาะสายนี้ผมว่าก็ ก็คุ้มแล้วนะครับ รองรับ fast charge ได้ รองรับการ โอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ ก็สำหรับใครมีคำถาม หรือว่าอยากให้ผมลองอะไรเพิ่มเติม กับเจ้าตัว Budi นะครับ เป็นผมไม่แน่ใจเรียกกล่อง อเนกประสงค์กล่องโดเรมอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถแจ้งได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ใน channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่า gadget ใหม่ๆ จากทาง channel ของเรานะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ